สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ช่องไทเลยบอนสีจะพามาชมบอนสีนะคะ เริ่มจากบอนสีแดงๆนี่แหละ เขาชื่อพญามนนะคะ พญามนเป็นบอนพื้นใบสีแดงนะคะ เป็นบอนใบไทย มีเม็ดสีกระจาย เนี่ยนะคะ เส้นใบกระดูกใบสีแดง เราเคยนำเสนอไปครั้งหนึ่งแล้ว ตอนนั้นเขาใบใหญ่มากนะคะ เราก็ยุบใบลงหัวไป ขึ้นมามีหลายหน่อนะ เดี๋ยวว่างๆช่องไทเลยจะทำจำนวนนะคะ จริงๆบอนสีถ้าเราไม่ทำจำนวนเขาอยู่เป็นกอเนี่ยก็สวยมากนะคะ ถ้าเราไม่อยากจะทำจำนวนเพื่อแบ่งปันนะคะ เขาก็สวยของเขา แต่ทีนี้เผื่อใครสนใจนะคะ เราก็ทำจำนวนไว้ อันนี้คือพญามน มาดูอีกตัวหนึ่งข้างๆ อันนี้เป็นบอนไม่มีชื่อนะคะ อันนี้เราก็ได้มานะคะ เป็นบอนใบหนามาก ไม่มีชื่อก็คือ ลูกไม้นั่นแหละนะคะ เนี่ย หลังใบจะเป็นเส้นกระดูกขาวที่ชัดเจนมาก ใบหนานะคะ มีดอก ฤดูกาลนี้บอนสีจะมาพร้อมกับดอกนะคะ แต่เราจะไม่เก็บดอกนะ อาจจะปล่อยให้เหี่ยวแห้งไปหรือตัดออก นี่ลักษณะใบของเขานะคะ ใบหนาสวยนะคะ ก็สวย ใครชอบสีแบบ เนี้ยนะคะ สีหม่นหม่น อีกตัวหนึ่งนะคะ อันนี้เราก็ได้ มาในนามลูกไม้นะคะ เขาแถมให้นะคะ คล้ายม่วงมงคลนะคะ คล้ายม่วงมงคล เขาบอกว่าเป็นลูกไม้ม่วงมงคลนะคะ ก็แถมให้ตอนเราเอฟ บอนมีชื่อมานะคะ ก็เป็นลูกไม้เหมือนกัน อันนี้ ช่องไทเลยจะชอบบอนสีโทนนี้มาก โทนขาวเขียวเนี่ยนะคะ นี้จริงๆเขาสวยนะคะ ถ้าใบเขาไม่กระด่างกระดำอย่างเงี้ย อันนี้คือเขาน่าจะเกิดโรคหรือไม่ก็ถูกแสง น่าจะโรคหรือแมลงแทะนะคะ เป็นบอนใบหนา ลูกไม้ใบหนานะคะ เป็นลูกไม้ใบหนา ลูกไม้เราไม่เยอะหรอก นะคะ มีไม่กี่ตัว ถ้าเขาได้แบบเนี้ย เห็นไหม สะดือแดง ได้แบบเนี้ยทุกใบอ่ะ จะสวยมากนะคะ เขาเคยไม่มีแบบเนี้ยนะคะ คือเป็นแบบเนี้ยทุกใบสวยนะคะ ช่องไทเลยจะชอบบอนสไตล์นี้นะคะ เนี่ย มันรู้สึกว่าสดชื่น ชอบสีเขียวๆขาวๆนะคะ เป็นลูกไม้ ใบหนา ลูกไม้แปลกนะใบหนาเนาะนะคะ อันนี้ก็หนา เนี่ย อันนี้ก็ใบหนา มาดูอีกตัวหนึ่งเป็นบอนมีชื่อไหม ลูกไม้เหมือนกันนะคะเป็นลูกไม้เหมือนกัน ดูป้ายแอบดูป้ายไม่ใหญ่ ใหญ่ หูยาวนะคะเป็นบอนสีแดง นะคะ บอนสีแดงใบใหญ่ ลูกไม้ก็ดีตรงที่ว่าไม่ต้องไปจำชื่อมันเนาะ บางท่านก็เลี้ยงก็เพื่อดูความสวยงามสีสันของเขาแต่ละตัวเขาไม่เหมือนกัน ไม่ต้องจำชื่อ แต่ช่องไทยเลยชอบที่มีชื่อมากกว่านะคะ มันทำให้รู้ที่มาที่ไปนะคะ มีชื่ออันเนี้ย ใบหนาเหมือนกันนะคะ แข็งแรง ลูกไม้สีแดงนะคะ มาดูบอนมีชื่อกันนะคะบอนมีชื่อม้ากัณฐกะ เห็นไหม ตกตั้งแต่เมื่อคืนฝนนะคะเพิ่งหยุดตกไปก่อนเที่ยงนะคะ เนี่ยน้ำค้าง <laughs> ไม่ใช่น้ำค้างน้ำฝนนะคะน้ำฝน หยดพราวสวยงามนะคะ คลาสสิก ม้ากัณฐกะ ม้ากัณฐกะสีเขาจะเป็นแบบเนี้ยแจมๆอย่างเงี้ยนะคะ สวยนะคะสีสวย ม้ากัณฐกะม้าพระพุทธเจ้า ของเจ้าชายสิทธัตถะนะคะม้าเจ้าชายสิทธัตถะ สวยนะคะกระดูก เป็นบอนโชว์กระดูก ดูกสีขาวเนี่ยเห็นไหม มองไปจะเจอกระดูกก่อนเลย บอนใบหนานะคะ ก้านเขียว แต่ก็ดีนะคะลองเลี้ยงนะคะ ลองเลี้ยงดู นะคะสวยงามฟอร์มกอดีมากเรามีหลายกอเนี่ยเห็นไหมคะ บอนสีถ้าเป็นกระถางเนี่ย ถ้าเป็นกระถางแล้วเป็นฟอร์มกอเนี่ยนะคะ มันสวยนะคะถ้าเราไม่ทำจำนวนนะถ้าเราไม่คิดที่จะทำจำนวนก็คือเราเลี้ยงไว้ดูเล่นไว้ดูความสวยงามเนี่ยนะคะเราทำเป็นปล่อยให้เขาเป็นกอ แตกหน่อยุบไปแตกหน่อยุบไป อย่างเงี้ย นะคะอยากได้หลายกระถางก็แบ่งเอาอะไรอย่างเงี้ยแบ่งต้นแบ่งกอเอาไม่ต้องไปผ่าหัวอย่างเงี้ยก็ได้นะคะเพราะยิ่งหัวเขาใหญ่เขาก็จะแตกหน่อดีมากนะคะ เนี่ยเขาก็มีความสวยอันนี้แดดสักหน่อยนะคะ เจอเงา วันศุกร์วันศุกร์วันศุกร์นี้ยังไม่ทำจำนวนจะทำอยู่นะคะ ก็มีใบเก่าใบเสีย จะทำอยู่นะคะ จริงๆใบเขาสวยนะคะ อันนี้ยับยุยี่ไปหน่อยนะคะ สภาพแวดล้อม นะคะ จริงๆใบเขาจะไม่เป็นอย่างนี้เป็นบอนใบกลมนะคะ ตับวันศุกร์ วันศุกร์ทำไมไม่สีฟ้า วันศุกร์สีชมพูนะคะ เส้นใบกระดูกใบเขียวขาว สะดือแดงนะคะ ใบใหญ่ก้านใหญ่เป็นบอนใบใหญ่นะคะ อันนี้เขายุบลงไปก็ขึ้นมาใหม่ ก็เป็นพิกลพิการนิดนึงนะคะ น่าจะหัวใหญ่แล้วละวันศุกร์ มาดูม้าอีกตัวหนึ่ง อันนี้ม้าสีหมอกนะคะ ม้าสีหมอกใบเขาก็ใหญ่อยู่เนาะ บอนสีเนี่ยได้อยู่กระถางใหญ่ ต้นเขาก็จะใหญ่ตามกระถางนะคะ เนี่ย ม้าสีหมอก แต่สีไม่หม่นไม่หมอกเลยนะคะ สีออกเขียวไปเลยเป็นบอน ด้านหลังเขียวๆม้าสีหมอกเป็นม้าของขุนแผนนะคะ ตับขุนช้างขุนแผนเนาะ เนี่ยดูใบเล็กเขาจริงๆเขาจะเป็นสีหม่นๆออกม่วงนะ สีหมอกๆมอๆ แต่นี่น่าจะเกี่ยวกับสภาพแวดล้อม เนี่ยนะคะม้าสีหมอก ก้านลาย เนี่ยนะคะ บอนสีโอ้ก้านตั้งสูงชันดีมากเลย เนี่ยนะคะตั้งตรงมาก ก็มาดู แต่ละแม่ หยดน้ำออก แต่ละแม่กุสุมานะคะ ตับผู้ชนะ10ทิศ ของเรามีอยู่3ตัวแต่ละแม่จันทาแต่ละแม่กุสุมานะคะ กุสุมานี่เราก็มีจำนวนอยู่เป็นการแยกหน่อไม่ได้ผ่าชิ้นนะคะ เนี่ย แต่ละแม่กุสุมาสวยเป็นบอนสีแดงขอบบิดบิด ใบยาวนะคะขอบเขียว ด้านหลังก้านสีชมพู นะคะ เนี่ย จริงใบเขาใหญ่กว่านี้อยู่แต่นี่น่าจะเป็นแบบแต่กอเยอะ หน่อเยอะนะคะใบเล็ก อีกตัวหนึ่ง อันนี้ กวนอิมนะคะ จริงๆเขาบอกว่าถ้าใบยาวๆอย่างเงี้ย นะคะ เรียกปีกนางฟ้าใช่ไหม ปีกนางฟ้านะคะแต่เราก็เรียกกวนอิม นะคะ ถ้าใบยาวเขาจะเรียกปีกนางฟ้า แต่นี่เราก็เรียกกวนอิม ตอนแรกๆมันก็อย่างเงี้ย นะคะมันก็คือกวนอิมนั่นแหละ เนี่ยบางใบก็ ใบยาวมาแต่เล็กเลยนะคะ เนี่ย พอโตขึ้น ก็ใบยาวอย่างนี้เลยนะคะกวนอิมบอนขาวบริสุทธิ์ขอบเขียวใบบิดผิว ก้านบริสุทธิ์มากนะคะ เป็นฟอร์มกอ แตกหน่อดีเนาะ นะคะเราก็มีจำนวนนะคะ มีกระถางไซส์4 50 บาทกระถางไซส์4สวนเราจะเป็น50 บาทหมดเลย จะไม่ขายเกินนี้ละนะคะ สำหรับฤดูกาลนี้ นี่ก็เป็น อีกตัวหนึ่งที่ช่องไทเลยชอบก็คือนางวาลีนางวาลีอยู่ในตับสุน เอ๊ะไม่ใช่ตับพระอภัยมณีกำลังจะบอกว่าสุนทรภู่สุนทรภู่เป็นผู้แต่งพระอภัยมณีนะคะ ก็ นางวาลีก็เป็นเมียพระอภัยมณีเป็นนักรบนะคะ เนี่ย ช่องไทเลยจะชอบสีเขียวขาวเปลือกกันอย่างเงี้ย นะคะมันแสดงถึงความอุดมสมบูรณ์แต่รู้สึกว่านางวาลีกอนี้เกิดจากการ ตั้งใจทำเป็นฟอร์มกอนะคะ ไม่มีที่ไว้ไม่มีใครรับเพราะว่าเป็นบอนธรรมดามากสีเขียวๆไม่มีสีสัน เราก็เลยทำเป็นฟอร์มกอนะคะ เนี่ยแต่ว่าถ้าเป็น อันเนี้ย กวนอิมเนี่ยก็คือเป็นฟอร์มกอเกิดจากธรรมชาตินะคะ แต่อันนี้ก็เป็นความตั้งใจของเรานะคะ อีกอันหนึ่งเพชรเจ็ดสี เพชรเจ็ดสีตัวนี้ เขาไม่ด่างนะคะเขาไม่ด่างและก็ ตอนเราได้มาเขาก็บอกอยู่แม่ค้าก็บอกว่าลุ้นด่างนะ ตอนเล่นบอนสีใหม่ๆเราก็ไม่รู้ว่าลุ้นด่างคืออะไรนะคะ เราไม่คิดว่าลุ้นด่างแล้วมันจะไม่ได้ด่างเลยไม่ด่างเลยตลอดชีวิตเขาก็ไม่ด่างเลยตลอดชีวิตนะคะ เราผ่าชิ้นก็ เนี่ยเป็นอย่างเงี้ย หน้าตาเขาแบบไม่ด่าง เราก็เอามาทำเป็นฟอร์มกอนะคะ เนี่ยหลายๆกระถางใส่กระถาง10ตัวนี้ไม่มีชื่อ เป็นบอนเก่าบอนโบราณมั้งนะคะเห็นชาวบ้านเขาเลี้ยงนะคะเราก็ขอมา นะคะ เป็นบอนใบยาวบิดบิด บิดบิด นะคะ สีแดงขอบเขียว ไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะคะ ก้านก็เป็นสีแบบเนี้ย ฟอร์มกอแตกกอดีนะคะ แต่กอดี นี่ก็เพิ่งขึ้นมาสวยงาม สวยนะคะหลงไหล หลงไหลกับบอนสี อันนี้อะไรเนาะพระโมคคัลลานะ รู้สึกว่าเราจะแบ่งได้2กระถางยังไม่ได้ทำจำนวนแบบผ่าชิ้นนะคะกะว่าอยู่นะตั้งใจอยู่นะคะเป็นบอนกราบ มีแข้ง เนี่ย ยังไม่มีจำนวน อันนี้ก็เหมือนกับตัวข้างบนนี้นะคะ ที่เราแยกหน่อมานะคะ บอนโบราณตั้งชื่อว่าบอนโบราณ <laughs> ไม่มีชื่อบอนโบราณ อันนี้ม้าสีหมอกเนาะ สีไม่หมอก มาดูทางนี้ละกัน อีกนิดหนึ่ง อันนี้มัคควานรังสรรค์นะคะ ต้นแม่พันธุ์ของเขาเนี่ยโอตากแดดตากลมตากฝนจน เขาเรียกอะไรอะ่ะ จนกลายพันธุ์ไปแล้วล่ะนะคะเนี่ยแข็งแรงมาก ทนแดดทนฝนเราก็แยกจำนวนได้เยอะอยู่มัคควานรังสรรค์นะคะ นี่ก็ไก่ ราชาวดี รวมกอ รู้สึกว่าเดี๋ยวดูก่อน อ๋อเป็นการรวมกอนะคะ รวมกอโดยตั้งใจ อีกอันหนึ่ง อันนี้สุรเสนของจริง ได้มาในนามสุรเสนเลยแต่ที่เราจำหน่ายนั่นก็คือเราได้มาในนามอินทรชิต แต่เลี้ยงไปเลี้ยงมามันคือสุรเสนเราก็เลยเป็นสุรเสนละกันนะคะเพราะลักษณะใบมาเทียบกันแล้วอันเดียวกันนะคะ นี้ ตัวนี้นะคะสวยงาม สุรเสนนี่เป็นลิงไหม เป็นลิงนะคะเป็นลิงของพระราม สมุนพระราม ทหารพระราม อันนี้ฮกหลง ฮกหลงนะคะ สมัยตอน เล่นบอนสีใหม่ๆฮกหลงก็แพงนะกระถางละ300 400 500นะคะเรารับมา แต่ไม่ได้ถึงเป็นพันหรอก สวยนะคะฮกหลงเขาก็สวยของเขาเนาะ ธรรมชาติสรรสร้างนะคะ ไม่ได้ลองน้ำนะฮกหลงเขาไม่ชอบน้ำหรือเปล่า นะคะ อีกตัวหนึ่งแล้วกัน ไม่รู้ว่าเคยนำเสนอไหม ชื่อเพชรพิรุณ เพชรพิรุณมีเม็ดสี แต่บางคนก็บอกว่าทับทิมเม็ดใหญ่ อันเดียวกัน นะคะ อันนี้เพชรพิรุณ อันนี้ก็แตกกอดี แต่ยุบหัวไปแล้วก็น่าจะแตกกอใหม่ ยังไม่ได้เปลี่ยนกระถาง ยังไม่มีจำนวนนะคะ เนี่ยฮกหลง ไม่ใช่สิ อันนี้เป็นนารายณ์เรืองภพนะคะ นารายณ์เรืองภพ ได้มาในนามนารายณ์เรืองภพ แล้วเราก็มารวมกอนะคะ เราทำจำนวน เอามารวมกอ นี้ไก่ฮาวายนะคะ เรามีจำนวนนะ ไก่ฮาวาย กระถาง 8 นิ้ว ฟอร์มกอทำเองนะคะ250รวมส่ง ถ้ารับ2กระถางก็ เท่าไหร่อ่ะ450นะคะ กระถาง8กระถาง4ก็มี50บาทนะคะ ค่าจัดส่ง50บาทเหมาเหมา ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ